ชาล็อตถอยรถป้ายแดง แต่พีคตรงคอมเมนต์อิงฟ้าวรหะ ชาล็อตมิสแกรนด์ถอยรถหรูป้ายแดงสำหรับชาล็อตออสติน มิสแกรนด์ชุมพรฮอตไม่เบาเลยค่ะ โดยชาล็อตนั้นเป็นนางงามจากเวทีประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 สวยออร่ากระแทกตามากๆเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ได้ตำแหน่งมาชาล็อตก็มีงานติดต่อเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าคิวงานแน่นมาก ล่าสุดชาล็อตก็ได้ถอยรถหรูป้ายแดง เป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเอง หลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักตลอดทั้งปี โดยชาล็อตระบุว่า welcome น้องถุงเงินถุงทอง ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความเฮง ความปังด้วยเถิด รถหรูป้ายแดงคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ดูเหมาะสมกับชาล็อตมากๆเลย ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีกับชาล็อตเป็นจำนวนมาก แถมยังมาพีคตรงคอมเมนต์ของอิงฟ้าอีกด้วยค่ะ ที่เข้ามาแซวว่าขอซ้อนได้ไหม จากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ต่ออิงฟ้ากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แหมๆคู่นี้เขาหยอดกันเก่งจริงๆค่ะ